กราบสวัสดีพี่ๆนะที่รักในกีฬาไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ ไก่หนุ่มนะครับ มันบางตัวเนี่ยมันไม่ค่อยกินข้าวนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหานี้หลายๆคนเคยเจอนะครับ ผมมีวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ มีสองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้อดข้าวเลยนะครับ1วันเต็มๆนะครับ ให้ดูตัวอื่นกินนะครับ เขาจะหิวมากนะครับ แล้วเขาก็จะกิน กรณีนี้ที่ผมพูดนี่คือไก่สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไร แต่ว่าไม่ยอมกินข้าวนะครับ กรณีที่สองนะครับ วิธีที่สองนะครับ เขาไม่ยอมกินข้าว เราเนี่ยใส่ข้าวให้เขานะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่ให้นิดเดียวพอนะครับ ให้เขากินแล้วไม่อิ่มนะครับ ทำอย่างนี้ติดต่อนะครับสองมื้อสามมื้อนะครับ แล้วเราค่อยเพิ่มปริมาณข้าวไปครับเขาจะกินหมดเกลี้ยงนะครับเหมือนไอตัวด่างตัวนี้นะครับแรกๆเขาไม่ยอมกินข้าวเลยนะครับ ผมทำวิธีที่สองนะครับ รู้เรื่องครับ ให้เท่าไรก็หมดครับทีนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเก่าโดนบล็อกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม